พ่อค้าแม่ค้าขอร้องอย่าเพิ่งประมาทเพราะคุณอาจโดนดาราตลก
ไม่อยากจะบอกเลยว่าตอนพักโฆษณาเนี่ยโอ้ยกลืนปลาดุกฟูลประมาณ สี่ห้า ตัว <laughs> อร่อยจริงๆเลยทั้งสองเจ้าเลยนะคุณผู้ชมรสชาติดีมากดูรายการจบแล้วนะฮะไปอุดหนุนได้เลยนะรับรองไม่ผิดหวังเลยรับรองว่ารสชาติติดอกติดใจกันอย่างแน่นอนนะฮะเอาละเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแข่งขันเกมกันต่อเมื่อกี้คุณกิฟต์เนี่ยจากตลาดเจ้าพระยาเนี่ยก็เข้ารอบมาเป็นไงตื่นเต้นไหมวันนี้
ตื่นเต้นค่ะ
วันนี้เรามีดารารับเชิญนะครับเขาก็บอกว่ายำปลาดุกฟูเมื่อกี้ตอนช่วงเบรกโฆษณาก็วิ่งออกมาจากหลังฉากมาชิมกับผมบอก แซ่บมากนะฮะต้องจัดกลับบ้านแล้วเหมือนกันเขาบอกอย่างนั้นเลยทีเดียวนะฮะมาพบกับเขาครับคุณเจสซี่เลนดนาย
พ่อค้าแม่ค้าขอร้องอย่าเพิ่งประมาท
ครับ
ครับ
เป็นไง
อดใจไม่ไหวเลยครับ
อดใจไม่ไหวแซ่บไหม
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
รสชาติดีใช่ไหม
ผมว่ามันตรงนี้นี่แหละครับ
ตรงนี้เลยใช่ไหมน้ำจงน้ำจิ้มเนาะน้ำจิ้มนี่สูตรของตัวเองเลยใช่ไหมฮะ
ตรงนี้นี่แหละครับ
ค่ะ
นะทั้งสองเจ้าเลยนะอร่อยหมดเลยเมื่อกี้เราแอบมาชิมแล้ว
ครับ ครับผม
ต่อให้เท่าไหร่ดีครับ
สองค่ะ
สองใช่ไหม
ค่ะ
สองนะครับ
สองนะฮะให้แค่สองสองอ่ะสองจานนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้คุณเจสซี่นะครับจะคว้าเงินจากแม่ค้าได้หรือเปล่าจะตลบได้หรือเปล่าต้องมาติดตามพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ชัวร์
ค่ะ
อ่ะถ้าชัวร์แล้วเรามาเริ่มการแข่งขันกันเลยครับ พร้อมนะครับจะแข่งขันกันแล้วนะครับหกสิบวินาทีกติกาเหมือนเดิมเป๊ะเลยแต่ตอนนี้คุณเจสซี่เนี่ยมีอยู่แล้วสองจานทำได้เท่าไหร่ผมจะบวกให้นะฮะส่วนคุณกิฟต์ก็ต้องเร่งมือหน่อยเพราะว่าเราต่อเข้าไปแล้วนะครับนะฮะขอให้โชคดีนะครับเตรียมตัวนะครับสวยงามด้วยนะฮะเน้นสวยงามนะครับห้ามแบบว่าหูยแตกกระจายไม่เป็นแพนะครับ หนึ่ง สองสามเริ่มครับ เอาเร็ว ระวังลืมถั่วหรือเปล่า เร็วครับเร็วครับ เหลือสามสิบวินาทีครับ อันนี้ใส่ถั่วหน่อยครับใส่ถั่วหน่อย เหลือยี่สิบวิครับยี่สิบวิ เอาเร็วเร่งมือหน่อยครับเร่งมือหน่อย สิบเก้าแปดเจ็ด หกห้าสี่สาม มสองหนึ่งหมดเวลา ของคุณเจสซี่นะฮะผมแยกมาชัดๆเลยนะ อ้าว ก็ใช้ได้นะ ก็ใช้ได้อ้าว มาดูครับได้ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบวกอีกสองจานเป็นเจ็ดจานนะครับเจ็ดจานโอ้โหได้เยอะทีเดียวมาถึงฝั่งนี้ครับฝั่งคุณกิฟต์พอบอกจัดสวยงามลนเลยนะฮะ มาดูกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าได้ไปห้าจานนะฮะห้าจานเอ้าเชิญตรงนี้ครับจริงๆได้ไปห้าจานเท่ากันแต่ว่าเราไปต่อเขาสองจานนะฮะเขาก็เลยชนะตรงที่เราต่อนั่นแหละถึงเราต่อจานเดียวเขาก็ชนะ เพราะว่าผลออกมาเท่ากันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณเจสซี่นะครับก็ตลบเงินแม่ค้ามาทำบุญกับทางรายการนะครับหนึ่งหมื่นบาท แม่ ตื่นเต้นนะ
ค่ะ
ใช่ไหมเวลาทำพอรวดเร็วพวกต้องเอาให้สวยด้วยนะครับก็เลยออกมาผลเท่ากันก็ไม่เป็นไรครับมาร่วมสนุกเนาะสนุกสนานนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะชิมปลาดุกฟูนะฮะยำสามกรอบร้านคุณกิฟต์เนี่ยเห็นบอกสูตรมาจากไหนนะ
ค่ะ นครสวรรค์ค่ะ
นครสวรรค์ร้านชื่ออะไรครับ
ร้านปลาดุกฟูแม่ต้อยค่ะ
ปลาดุกฟูแม่ต้อยคุณแม่มาเชียร์
อ๋อแม่ต้อย
ค่ะ
ด้วยนะฮะปลาดุกฟูแม่ต้อยนะครับขายอยู่ที่
พระรามห้าเจ้าพระยาค่ะ
เจ้าพระยาตลาดเจ้าพระยานะครับว่าไงวันนี้ขอบคุณมากที่มาร่วมรายการนะครับขอบคุณนะครับเอาละคุณเจสซี่วันนี้คุณเก่งมาก <laughs> ที่ทำได้นะ
เพราะว่ามันมีมันมันเกิดจากการเตรียมพร้อมไงผมพอจัดจัดจัด
เตรียมพร้อมแค่จัดอย่างเดียวนะฮะตอนนี้ผลงานละครเรื่องอะไรอยู่บ้างครับ
ก็มีมีละครเรื่องโทนครับเป็นละครเย็นนะครับสิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับทางช่องเจ็ดนี่แหละครับทุกวัน
เรื่องโทน อ่า ติดตามชมทุกวันเลยนะฮะก็ติดตามชมนะครับเรื่องโทนนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่มาร่วมรายการนะครับคุณผู้ชมครับเรามียอด
ทุกวันครับ
สองหมื่น บาทแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะสะสมต่อไปเรื่อยๆนะครับวันถัดไปก็มาดูว่าดาราของเราจะตลบเงินได้อีกหรือเปล่านะครับแต่วันนี้เรามีเสื้อมาแจกแล้วสิบตัวนะครับมีคำถามว่าการแข่งขันนะครับจัดชุดปลาดุกฟูในวันนี้ดารารับเชิญคุณคุณเจสซี่เนี่ยสามารถทำได้จำนวนกี่จานนะครับหนึ่ง เจ็ดจานสอง สี่จานนะครับโทรมาได้ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งนะครับตอบถูกสิบท่านขออนุญาตปิดสายแล้วก็จัดส่งให้เลยวันที่ไม่ได้เปิดออกอากาศแจกเนี่ยไม่ต้องโทรมานะครับคุณผู้ชมครับเช่นวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์เราไม่ได้เปิดสายรอรับนะครับเอาละวันนี้เวลาหมดแล้วครับเชิญมาใกล้ๆเลยนะฮะขอบคุณคุณเจสซี่ขอบคุณน้องกิฟต์มากแล้วเจอกับรายการตลบหลังตลาดได้ใหม่นะครับบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นช่องเจ็ดสีจันทร์ถึงพฤหัสบดีวันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
แม่ค้าสูตรเก๋าต้องเจอพ่อค้าสูตรเก่ง ถ้าใครคิดว่าเจ๋งขอเชิญมาร่วมประลอง ถ้าคุณคิดว่าแน่ขอเชิญที่หลังตลาด แต่ระวังคุณอาจจะโดนตลบตลบหลังตลาด เรื่องราวขำๆไม่มีวันจบ พ่อค้าแม่ค้าขอร้องอย่าเพิ่งประมา จเพราะคุณอาจโดนดาราตลก